สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พ่อแม่พี่น้อง อยู่กับเฮาสองคนพี่น้องต้น
สวัสดีจ้าน้องแค่นะจ้า
ครับผมหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ อี พี นี้กะสิพาพี่พาน้องมากินตำบักทั่วและกะนี่ครับผม ทอดเขียดนะครับผมน้องต้นได้ไปไต่ขึ้นขึ้นก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ ไอเขียดเขียดอีโม่นะครับผมนี่ทอด ทอดเรียบร้อยแล้วครับผมมามาตำอยู่หน้าเลยครับตำสดๆเลยตำบักทั่วแล้วก็เขียดแม่นว่าอีหละ
แม่นจ้ะ
อ่าเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้น้องต้นได้ไปตัดอ้อยนะครับผมได้รับไปรับจ้างไปรับจ้างนะครับผม แต่อันนี้ก็มากินข้าวตอนตอนแรกเนาะตอนนี้ก็จะ
แม่นจ้ะ
อ่า สี่โมงแล้ว สี่โมงห้าโมง ถือว่ากินข้าวเที่ยงเนาะเพราะว่าข้าวเที่ยงกันน้องต้นกับท่านได้กินนะครับผมยากนะครับผมเฮ็ดธุระหลายอย่างนะครับผมซักเสื้อผงเสื้อผ้านะครับผม แล้วก็ล้างจงล้างจานเฮ็ดหยังให้มันเรียบร้อยแล้วครับผมอยู่บ้านนะครับผม มื้อนี้ก็ มากินตำบักทั่วกับ ทอดเขียดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะนี่ล่ะ
แม่นจ้ะ
กับน้องแค่หน่อยครับผม บ่ต้องเว้าหลายครับพ่อแม่พี่น้อง ลุย
ลุย
กองเขาน้อยเอ้ยบ่น้อยได้นี่ใหญ่อยู่ <laughs> กองเขาใหญ่ นะครับผม กองข้าวใหญ่กินครับผม มากินข้าว ถือว่ากินข้าวแรงนะครับผมกินข้าวแรงน้ำกัน ตำบักทั่ว กับทอดเขียด จิโม เขียดอีโม เมื่อวานนี้ ไปตัดอ้อย ไปตัดอ้อยหารับจ้างครับผมหาเงิน บ่ได้อยู่บ้านครับสามสี่มื้อ วันนี้ครับ มีโอกาสที่เราแหละครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาถ่ายคลิป ได้เขียนมาเพราะว่าขึ้นก่อนเนาะ พอดีตัดตัดอ้อยแล้วน้องต้นกับไปย่ามแรงนะครับไปกับลุง นี่ครับเขียด เขียด อีโม กับผ้าทองเรียบร้อยแล้วครับทอด ครับตากแดด จับอ่ะ
อืมแบบ
ครับ
แต่ว่าขามันหยำยาก
อืม นี่แหละครับ หาอยู่หากิน แบบบ้านๆ ง่ายอยู่ง่ายครับผม นี่วิวของเขากับ เป็นกองฟางนะครับทำไมพี่น้องเนี่ยกองฟาง ที่น้องต้นได้อัดไว้ มันนี่มาถ่ายอยู่ข้างหลัง หลังกองฟาง พอดีได้ มาตัวมากำ กำละห้าบาท ก็เลยแบบอืมมีเขียดพอดีครับ ไปตำบักถั่วก็น่า ตำบักถั่วกินกับทอดเขียด ลองเบิ่งคือสิแซ่บ มาเด้อครับ กินข้าวนำกัน พ่อแม่พี่น้อง ทอดเขียดแซ่บๆ ตำบักถั่วกับ น้องต้นกับ <coughs> ตำเองครับใส่พริก ใส่พริกประมาณห้าหน่วย พูดกันวะ
อยู่ได้อยู่ บ่ต้องโจกให้ดอก
ครับผม
ว่ามันเด็กน้อยให้ปให้ผู้ใหญ่ป้อนข้าว
ครับครับ ครับใส่พริกหาหน่วย ใส่บักกอกบักนาวบักเขือเทศ มาลองกินมึง ตำบักถั่ว แบบนี้ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮานะครับผม บรรยากาศดี ร่มเย็นสบาย เดี๋ยวสิหาโอกาสมานอนนาจักมื้ออยู่ครับ <laughs> มีขอ ขอพี่น้องเซ็ตผมเลยครับผม <laughs> เซ็ตผม เสริมรอครับผม ข้างหลังนี่ก็เป็นคอก ควายนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง คอกควาย ครับอันนี้คอกฟางนะครับคอกเฟี้ยง สุดยอด ทอดเขียด กี่โมง แซ่บปะ
แซ่บจ้า
ยังติดปาก เนี่ย อืม ได้ออกแล้ว อืม อันนี้กินแล้วเลยปะ
อืม
กินแล้วเลยปะครับ กินอันนี้แล้วเลยปะครับ กินเขาอีกบ่มาแล้ว
กินอันนี้แล้วเลย
อืมอย่างนี้แล้วเริ่ม อันนี้ เราก็บ่รู้ว่ากินอันนี้ก็สิอิ่มบ่หรือว่า มื้อแลงสิกินอีกบ่ แซ่บๆทอดเขียด บางคนเพิ่นก็บ่กินนะครับ ขอโทษขออภัยเด้อครับเขียด แซ่บเด้อครับ หาสาวๆบางคนที่เบิ่งผมอยู่ อาจจะบ่กินครับผมลองครับ แซ่บ อร่อย มันเป็นอาหารพื้นบ้าน โปรตีนจังซี่นะครับโปรตีนสุดยอด อืม กินผม กินผมเจ้าของ สัดเข้าไปเลยคำใหญ่ๆตัว นี่ครับ อืม อ่า ฝาดฝาด นี่ครับ บักกอกออกฝาดฝาด งามกินน้ำหวาน อร่อย เข้าหน้าหนาวแล้วก็ มีลม มีลม หนาว พัดมา ลมหนาวพัดโชยมาเนาะ
นั่นจ้ะ
อืม อร่อย ตำบักถั่ว กับทอดเขียด สุดยอด เอาเนี่ย อืมกรอบ กรอบนอก หยาบใน <laughs> อืม ก็ อืม เข้ากันเนาะ พี่ดาเนาะตำบักถั่วกับทอดเขียดพี่ต้นว่าเข้ากันเลย ไม่กินหัว กินทั้งโซ่แล้วกันทั้งจับ แซ่บเลย เผ็ด อืม <coughs> เผ็ดน้ำมูกไหลเลย อืม โปรตีน สุดยอด เลยได้กินนี่แซ่บ สุดยอด ว่ามันหายากครับ จะสิได้แต่ละตัว คืนว่านนี่ น้องต้นไปคุบนะครับไปใต้ บ่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนไปหามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อืม ครับ อืม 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 ตามด้วยถั่ว อืม สุดยอด เกียดแซ่บเบิดแล้ว อืม เฮ้ย ของฉันอืม
เอาไป
อืม คำสุดท้ายครับผม คำสุดท้าย อืม เฮ้ย อืม อร่อย
เขียนเบิดแล้วก็อิ่ม
โอ้ อิ่มเดี๋ยวแต่
เขียนเบิดแล้ว
<laughs> โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง น้องสาวว่าเขียดเบิดแล้วก็อิ่มนะ ต้นกะทิคอโตนะครับผมคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์นะครับ กดไลค์ กดกระดิ่งครับผม กดแชร์กด subscribe ให้ต้นแคร์ Channel บ่าวอีสาน หาอยู่ให้กินแบบบ้านๆครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ ก็ขอตัวลาก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า บ๊ายสวัสดีจ้า
บ๊ายบายครับ